คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหว้พระทำบุญกันที่ วัดพุทธกาญจนมุนี จังหวัดกาญจนบุรี ที่วัดแห่งนี้มีองค์ปู่อนันตนาคราชองค์ใหญ่ที่อยู่หน้าบันไดทางเข้าถ้ำและไฮไลท์สำคัญจะอยู่ภายในถ้ำครับ
ชื่อเสียงลือไกลให้โลกได้ยินว่าครู
ภายในถ้ำแห่งนี้จะมีความวิจิตรงดงามตระการตาจากธรรมชาติของหินงอกหินย้อย และที่สำคัญได้กราบร่างสรีระสังขารหลวงปู่จิติ อดีตพระเกจิดังและอดีตเจ้าอาวาสวัดพุทธกาญจนมุนีวังปลาหมูแห่งนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจอนทูบ Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ